สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ PSG กันดีกว่าครับ ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งแพ้ตัวของเลนมา 2-0 ถูกไหมนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าปวดหัวสำหรับปารีสเลย เพราะว่าความพ่ายแพ้เนี่ยอะแน่นอนแหละไม่ว่าทีมคุณจะเก่งแค่ไหนเนี่ยมันแพ้กันได้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมแต่ตัวของปารีสเองเนี่ยนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเป็นสโมสรที่มันไม่ได้ปลุกปั้นขึ้นมา แต่มันใช้เงินจำนวนมหาศาลในการซื้อความสำเร็จ ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยแม้ว่าตัวของปารีสเองนะครับจะยังรั้งอันดับหนึ่งในลีกเอิงเอาไว้ได้ แต่ด้วยระดับเลเวลของลีกเอิงเองเนี่ยทีมอื่นๆในลีกมันก็สู้ปารีสไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ปารีสกับนำที่2เนี่ยเพียง 7 แต้มเท่านั้นเองมาร์เซยกับปารีสเงินต่างกันเยอะแต่ปารีสยังไม่สามารถทิ้งห่างแต้มออกไปได้เลย และผลงานในแชมเปี้ยนลีกของปารีสเนี่ยก็แย่มากๆเลยนะครับในปีนี้เองเนี่ยถ้านับกันเฉพาะแค่ปี 2023 นะปารีสเองอ่ะแพ้มาถึง 7 นัดแล้วนะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากถูกปะ7 นัดเลยนะเว้ยปีนี้เล่นมา 17 นัดอ่ะแพ้ไป 7 นัดแล้วครับผมก็เรียกได้ว่านี่ยังไม่นับรวมเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปารีสอ่ะดูเหมือนว่าจะมีปัญหาภายในของทีมเยอะมากๆก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีปัญหาข่าวอะไรต่างๆหลุดออกมาเต็มไปหมดเลยและล่าสุดเนี่ยหลังจากนัดที่พ่ายแพ้แฟนบอลก็โห่เมสซี่ด้วยนะครับทำให้หลายๆคนเองเนี่ยก็ไม่พอใจกันเป็นอย่างมากว่าทำไมแฟนบอลปารีสถึงทำแบบนี้แล้วก็ต่อว่ากันว่าต่อให้จะมีเงินแค่ไหนเนี่ยปารีสก็ไม่มีวันเจริญได้ในแชมเปี้ยนลีกหรอกต่อให้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนในลีกเนี่ยจะได้แชมป์ก็แชมป์ไปเพราะว่ามันคนละเลเวลกันกับฟุตบอลระดับยุโรปทีนี้เองเนี่ยพอมาเจาะดูกันจริงๆนะครับปารีสเนี่ยก็ไปไม่ถึงฝันแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นตัวของผมเนี่ยมีไอเดียหนึ่งเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันก็แล้วกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นเพียงบทวิเคราะห์ส่วนตัวคำตอบที่ปารีสเนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จใน UCL ได้เป็นเพราะว่าใน UCL เองอ่ะมันเป็นทีมที่มีแต่แชมป์มาเจอกันแล้วถูกไหมทีมระดับหัวตารางจากทั่วยุโรปเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทีมเหล่านี้มันไม่ได้เหมือนกับทีมในลีกฝรั่งเศสละมันเป็นทีมระดับท็อปแล้วนะครับและทีมเหล่านี้เองเนี่ยก็มีผู้เล่นที่เป็นสตาร์ดังอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นไบเอิร์นมิวนิกไม่ว่าจะเป็น Real Madrid ถูกไหมมีสโมสรใหญ่ๆมากมายแมนเชสเตอร์ซิตี้อะไรแบบนี้นะครับผมและทีนี้เองเนี่ยสโมสรเหล่านั้นมีสตาร์ดังอยู่แล้วไม่ได้แตกต่างจากปารีสเลยปารีสเองเนี่ยกว้านซื้อสตาร์ไปก็จริงแถมยังถูกโกงราคาด้วยถูกไหมแต่สตาร์ดังเนี่ยไม่ได้เหตุผลเดียวที่ทำให้ทีมเล่นดีนะครับ chemistry เคมีในการเล่นสไตล์ในการเล่นและรวมไปถึงความเข้าขากันเนี่ยก็จำเป็นมากๆเพราะว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีมไม่ได้เล่นแค่คนเดียวครับแล้วปารีสเองเนี่ยแตกสามัคคีกันสุดๆถูกไหมเรียกได้ว่านักเตะยังไม่คุยกันเลยอ่ะเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยไม่คุยกับเมสซี่เนย์ม่าแวราติคิมเบมเบ้อย่างเงี้ยไม่คุยกันเลยเอ้าทำไมถึงไม่คุยแบบนั้นแล้วมันจะรู้ใจกันได้ยังไงล่ะครับเห็นฟุตบอลเป็นงานอย่างเดียวเนี่ยไม่มีวันประสบความสำเร็จใน UCL ได้ ดูอย่างไบเอิร์นดูอย่างมาดริดเขาเล่นกันมาจนรู้ใจอยู่แล้วแมนซิตี้เองเนี่ยก็มีเป๊ปที่คอยสร้างความเป็นทีมและ rotate ไม่ว่าคุณจะเป็นสตาร์ดังขนาดไหนคุณก็ไม่มีทางมีอำนาจเหนือทีมแต่ปารีสเองอย่างเงี้ยปล่อยให้เอ็มบัปเป้มีอำนาจเหนือทีมอ่ะเราก็คงเห็นผลกันชัดเจนมาอยู่แล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทางปารีสเองเนี่ยแม้ว่าจะได้แชมป์ลีกฝรั่งเศสอะแต่ไปไม่ถึงฝัน UCL ก็คืออำนาจของนักเตะภายในทีมและการรวมใจมิตรภาพของนักเตะภายในทีมการรวมกันเป็นหนึ่งการเล่นกันเป็นทีมนั่นเองครับก็เลยทำให้ปารีสเนี่ยฟอร์มย่ำแย่เลยแล้วยิ่งตอนนี้ในช่วงหลังอ่ะข่าวออกมาความสัมพันธ์ในปารีสระส่ำมากถูกป่ะก็คงไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมช่วงนี้ปารีสฟอร์มแย่จังแย่ไม่แย่ก็ลองคิดเอาเองอ่ะปีนี้แพ้ไป7นัดแล้วอ่ะเล่นไปแค่17นัดเองแพ้ไปเกือบครึ่งอ่ะคือนี่ทีมระดับท็อปนะเว้ยทำไมมันถึงฟอร์มเป็นแบบนี้ได้นะครับก็หวังว่ามันจะมีการพัฒนาแล้วก็มีการแก้ไขโดยเร็วผมก็อยากจะเห็นทีมจากลีกฝรั่งเศสเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวในวันนี้ที่เรา Football World ที่เป็นแฟนฟุตบอลเนี่ยลองมาวิเคราะห์ให้กับทุกคนแล้วกันท่านผู้ชมเห็นตรงไม่ตรงยังไงก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ